ทุกเสี้ยวนาทีทุกคมมีด ทุกจังหวะเราตาย การที่เคยดูครูมาเล่นบล็อกเนี่ยเดี๋ยวขั้น2ใช้ได้ไม่จำเป็นท่านหนีไม่ทันวันนี้จึงเน้น การฝึกเพื่อใช้งาน ในภาคประชาชนทั่วไปที่เราอาจจะเจอมันเหตุการณ์แบบนี้ ยิ่งปัจจุบันอันตรายมากเพราะนั้นตัวเรานี่แหละสำคัญที่สุด รุ่นก่อนมีมีดหนูใช้ไม่เป็น ก็เหมือนเราพร้อมจะยื่นให้ชาวบ้านเขามีดเหมือนงูนะ งูพิษด้วยโดนแค่2นิ้วมีสิทธิ์ตาย หนังระบางไง เข้าไปเจอปอด ไปเจอหัวใจไปเจอกระเดือก จะเหลือไหมเดินปาดคอเส้นเลือดขาดก็เสร็จแล้วเนี่ยพวกนี้ ใช้ก็ใช้ไปหวือหวาหน่อยตวัดตะวันเข้าไป มีดกรูขานะครับจะต่างกับมีดไทยตรงที่ว่าสไตล์มันจะปลายแหลมเชิดหรือปลายแหลมตรงแบบนี้ เราก็ผู้หญิงผู้ชายพกก็คล้องคอ มันฉากไม่ได้ อันนี้เหมาะกับพวกนักมวย ไม่เหลือนะครับเข้าคอเข้าเต็มๆเลยเราชกเป็นง่ายมากใช้ได้คมด้วย ชึบเดียวเดินผ่านในชึบหนึ่งมีดสั้นที่ยาวสุดแล้ว อันตรายมากพวกนี้ถ้าคุณไม่เคยฝึกมาระยะมันเปลี่ยนหมดเลยมีที่ไปไงติดร่องอ่ะ เราไปไม่ได้เราถอยไม่ได้ ต้องฝึกกับที่ก่อนคนตีเราบางทีเขามาแล้วนี่ เขาเดินมางี้เลย ไปถึงที่คุณไม่เคยคุณก็โดน ผีมีดก่อนเนี่ยมันจะมี8ทิศ9ทาง โอ้โหเดียวเนี่ยเดียวเรียบร้อยนะ
มัดเข่าศอกวิ่งเข้าตอกศัตรู หากยังยืนอยู่กูจะล้มมันลง มวยไชยาถ้าครูยังอยู่ยืนยง สักวันคงได้ใช้กูปัทภีคือตำนานลูกหลานเล่าขานนายปล่องจำนงทองทุ่มทัพจับหักศัตรู มวยไชยาสิเอ๋ยอย่าทิ้งทางครูสิต่างรู้แม่นยำจำขึ้นใจ สมบัติชาติกันแต่โบราณมา ภูมิปัญญาต้องรักษา จนลูกหลานมีตำนานมวยไชยาอย่ามาย่ำยีอย่าให้สูญหายมวยไชยา กายจิตวิชามวยไชยา กายจิตวิชาสมานกตา
นอก ใน
กายจิตวิชามวยไชยา
ใน
กายจิตวิชามวยไชยา ล้มลุกคลุกคลานตอกสลักปัก
ถ้าคุณหลบเป็นแล้วนิ่งแล้วมองมีดนิ่งๆได้คุณก็ไม่กลัวแล้ว แล้วช่องตอบโต้จะเยอะขึ้นมีดเดียวจริงๆสู้กันไม่นาน ถ้าหลบก่อนวิ่งหนีแล้วจับมีดได้ไม่เป็นไรนี่ต้องปรับเป็นนะของจริงต้องจับปรับเป็นอย่าดื้ออย่าเบื่ออย่ามือเบื่อตรงนั้นเดี๋ยวต้องปรับ กลยุทธ์ด้วยว่าเขามีดยาวมีดสั้นใช่ไหมเขาเปรียวไม่เปรียวมองออกคนเล่นมาฟุบมีดแรกมันคมมากลูกสองเร็วแน่เนี่ยเขาเป็นมวยเป็นมีดหรือไม่ต้องดูนั่นค่อยว่าต่างหากการเคลียร์มีดต่างหากขั้นต่อไป อันนี้ทีหลังนะครับเอาตัวนี้ได้ก่อนอันนี้ฝึกกัน อยู่บ้านก็เตรียมนั่งเล่นไปนอนเล่นไปเรื่อยๆท้ายชินนะครับชักมีดคมให้ไว เป็นการบ้านเราคืนนี้นะครับ